ผลวอลเลย์บอล วอลเลย์บอลหญิงไทย พ่าย ตุรกี เวียน สองพันยี่สิบห้า นัด สาม ยังไร้ชัย ผลวอลเลย์บอล วอลเลย์บอลหญิงไทย พ่าย ตุรกี เวียน สองพันยี่สิบห้า นัด สาม ยังไร้ชัยสัปดาห์ที่หนึ่งวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วอลเลย์บอลหญิงเชนลีก สองพันยี่สิบห้า ทีวีวอลเลย์บอลวีเมนเอสเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่หนึ่งนัดที่สาม ณ กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลุ้นคว้าชัยชนะนัดแรก วอลเลย์บอลหญิงไทยหล่นจากอันดับ สิบสาม ของโลกลงไปอยู่อันดับ สิบห้า ของโลกแล้วหลังจากแพ้โปแลนด์ ศูนย์ถึงสาม เซตและแพ้เบลเยียม หนึ่งถึงสาม เซตสู้กับส่วนเกมนี้ต้องลงสนามปะทะของแข็งอย่างทีมชาติตุรกีอันดับสี่ของโลกโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตเกรงไกรจัดผู้เล่นหกคนแรกของวอลเลย์บอลหญิงไทยประกอบด้วยธนชชาสุขสด ทัดดาวนึกแจ้ง พิมพิชยากกรำ ดลพรสินโพ วิมลรัตนพันธ์และพรพันธ์ เกิดปราดเซตแรกทั้งสองทีมยังสู้กันได้อย่างสนุกสูสีแต่เป็นตุรกีที่เด็ดขาดกว่าในจังหวะทำคะแนนสำคัญขึ้นนำวอลเลย์บอลหญิงไทยไปก่อน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม เซตที่สองวอลเลย์บอลหญิงไทยเกิดอาการช็อตไปดื้อๆขณะที่ตุรกียังฟอร์มดีไม่มีแผ่วไล่ทุบทำคะแนนเอาชนะไป ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ เซตที่สามวอลเลย์บอลหญิงไทยยังไม่ถอดใจแม้โดนนำไปก่อนแต่ก็ไล่ตามมาเรื่อยๆจนเสมอกันที่ สิบสามถึงสิบสาม แต่ก็ยังต้านทานคู่แข่งไม่ไหวจบเกมตุรกีชนะไป สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ และ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง เก็บเพิ่มเป็น หก คะแนนขณะที่วอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้รวดสามนัดยังไม่มีคะแนนลุ้นคว้าชัยนัดแรกในวีน สองพันยี่สิบห้า วันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายนพบฝรั่งเศสเวลา สิบสี่นาฬิกา